สวัสดีค่ะ เราก็มาพบงวดวันที่2พฤษภาก็ผ่านไปแล้วนะคะ อย่าเสียใจนานเนาะเราก็มาติดตามงวดวันที่16พฤษภากันนะคะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เราจะทำขึ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด เราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เรามาดูสถิติที่ไล่สถิติก่อนนะ คือสูตรนั้นมันหลุดใช่ไหมตอนนั้นที่เรางวดที่2พฤษภาก็คือ6บวก10เป็น3คือมันหลุดเนาะ แล้วทีนี้สูตรเนี่ยมันจะเดินอยู่ประมาณ 3-4 สูตร คือถ้า9บวก6เท่ากับ5ใช่ไหมเท่ากับ5ใช่ไหมคะ แล้วเรามาดูอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตร10บน10บนคือตรงไหน10บนนี่ค่ะ เขาเรียกว่า10บนนะคะ เห็นไหม7เป็น7 0เป็น0 0มาเป็น0ใช่ไหมต่อไปก็ต้องเป็น1ใช่ไหมคะ อีกสูตรหนึ่งก็คือ สูตร10บนบวกหน่วยบนเนี่ยเขาเรียก10บนบวกหน่วยบน1บวก7เท่ากับ8ไม่มาใช่ไหมเรามาไล่อ่ะ5บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะ7 7บวก3เท่ากับเท่าไหร่คะ0 0บวก7เท่าไหร่7 0บวก6เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ6งวดต่อไป1บวก9ก็ต้องเท่ากับ0เราได้มาแล้ว3ตัวเนี่ยมี5มี1มี0เราก็เน้นเลยค่ะเน้น3ตัวงวดวันที่16พฤษภาก็คือ0 5 0 5 1เราก็เจาะไปกลับก็คือ50 01 51แต่ทีนี้นะคะมีวิธีใหม่ก็คือทำให้เราแบบคือเวลาเราไปซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรเนี่ยเราก็จะซื้อแค่ใบ2ใบเนาะเราก็มาจับ10บน10บนหน่วยบนทุกอย่างมีที่มานะคะไม่ใช่ว่าจะมาเขียนลงสุ่ม4สุ่ม5นะคือมันจะมีสูตรมีการคิดแต่เราคิดออกมาก็คือ10บนจะมี1 2 3 4 5หน่วยบนจะมี7 8 9 0 1เราก็มาจับคือสูตรนี้มันจะเดินบนตรงนะคะบนตรงๆก็คือบนตรงๆไม่ต้องกลับก็คือเวลาเราไปหาซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่1เนาะคือดูบนตรงไม่ต้องกลับนะคะ10บนบอกแล้วใช่ไหม10บนจะมี1 2 3 4 5เราก็ใส่เลยค่ะ10บนมี1 2 3 4 5หน่วยบนมี7 8 9 0 1เราก็เอาหน่วยบนมาใส่10บนค่ะก็จะเป็นเนี่ยแบบนี้ ก็เป็น 17 18 19 10 11 27 28 29 20 21 37 38 39 30 31 47 48 49 40 41 57 58 59 50 51อันนี้คือบนตรงๆนะคะ แล้วทีนี้เราเนี่ยดูนะ ทุกคนดูนะ เนี่ยคือสิ่งที่เราคิดไว้นะ ของงวด 16 พฤษภานะ ทีนี้แล้วเราจะเอาหลักร้อยอะไรมาใส่ล่ะ หลักร้อยมันจะเดินนะคะ จะบอกก่อนเลยว่า หลักร้อยเนี่ย เราจะเขียนให้นะ หลักร้อยจะมีแค่ 0 1 2 เราก็เอาหลักถ้าอยากถูก3ตัวเราก็คือเอาหลักร้อยที่มี 0 1 2 มาใส่ข้างหน้าพวกบนตรงเนี่ยค่ะ มันก็เราก็จะหาซื้อลอตเตอรี่ได้ง่ายเนาะก็คือมีเช่น 017 018 019 010 011 027 028 029 020 221 แบบนี้คือการซื้อ การแนวทางในการให้งวดวันที่ 16 พฤษภานะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ